โอ้ยนี่เป็นคือไอ้จอนนี่มือปราบจอนนี่มือปราบตัวนี้
แบบเดียวกันเลย
ป๊าด
ไอ้ดอกเจะว่างจิตตัวเนาะ
โมเมนเป็นเลยได้อยู่นี่เป็นคือเลย
จอนนี่มือปราบก็เรียนมาหมองเดียวกันกับกูนี่แหละ
เอ๊ะ
อืม
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทางโหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส้มแข่ว
สวัสดีพี่น้องป้องไปครับผมมือนี้เฮาสิไป เล่น <laughs> ร้านสร้างเตาครับผม เอ้า ไปใช่ล่ะ
เดี๋ยวมา
เห็นตลอด
เอาโฆษณาร้านได้ไหมล่ะ
โฆษณาร้านบ่เอ้า นี่ครับพี่น้อง ร้านสร้างเตาครับ ซ่อมรถ สักไล่บ่ สักไล่บ่นี่ มึกยังมึกขาวบ่
ไอ้มือ
โอเคอะไรคู่มึก เอา โอ้ยไปทางไหนนี่
วิ่ง
เจ๊ อ๋อบอกขนาดเรียกวิซ่าเป็นสาวไหมเขาว่าคักแท้
บ่มีเทียดิ
ฮะ
บ่มี
เฮ็ดจังไดขนาด
ฮะ
สิได้มียามเก่าติ
มันสิยากอีหยัง
ไทยคลิปอะไรมาไทยเอากันเด้อ
กูเมาเกียกกูขี้ดินเขายังไปขอเบอร์กูอยู่กูบอกคัก
ไผขอ
หลายคน
ไผ
หลายคน
ขอเบอร์ข่อย
ซุ่มเครือข่ายน่ะ
ขอเบอร์ข่อย
เชื่อไกล ไกลใต้ดิน
ไปขอเบอร์ข่อยน้ำเจ้า นั่นวะ
บอกเตานี่บ่ต้องบอกเตานี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
เป็นอย่างไร
ย่างหุ่มเลย
เอออยู่เฉยๆเขาก็รัก
เบอร์
อยู่ดีเขาก็เอาดากมาหาไหม
ประเทศบ่
ว้ายจังกระเทยตัวมึง
เหลือเห็นยี่ติ
มึงบ่เห็นด้วยดอก กูอาศัยนี่แหละอาศัยตูดไปน้ำเขานี่แหละ
สุดแล้วข่อยเหรอ
เออพ่อได้แอมแปะน้ำเขาอีหล่ะก็สิได้กัน
ผมซึ่งคนมีความผิดเอง
เอ้าบ่เห็นบอกกูเห็นหยังอยู่นี่
มู่กันสิดอก
สิให้เอาดังไปจูกล้องพุ่นเนาะ อันนี้เป็น เขาเอิ้นว่าไงแหละกูมันก็อยู่ในหน่วยงานแบบว่า
สงคราม
หน่วยงานลับบ่
ที่ว่านอกเครื่องแบบมันก็บ่เหมาะสมสำหรับกูนะ กูมันระดับ มื้อนี้บ่ทันฮู้ดอกพุ่นนะ มื้อเขาประกาศยศมื้อนั่นแหละมึงสิได้ย่างกายกูมึงสิกล้าคุยกับกูบ่แล้ว
บ่แล้ว คือสวัสดีกันให้เลี้ยวเลี้ยวมาเมืองนี่เด้อ
มาไหนมาไหน มาไหน เดี๋ยวก็ได้ใช้ยศแล้วมาไหนมาไหนเงินกับมาหันบ่
ร้อยร้อยปี
วันหนึ่ง
ลูกพ่นพ่นปี
วันหนึ่งหมอหนึ่งอัน
อันหนามาเนี่ยไม่เราโอ้ย บอกกันไหม
นั่นมาแล้ว
กูหูจักเราอยู่นี่ กูเคยเตะบอลกัน
มึงอย่ามาหูจักน้ำกูไรเถอะ
เอากูหูจักเราอยู่นี่
ให้ ว่าเราเป็นไผเอา
อยู่นี่เราเป็นทหารอยู่นี่
เออก็นั่นแหละ คันกูบ่เว้าบางหันมึงก็บ่เว้าดอก
บัวตะกี้เตะบอลน้ำกันให้วิทยุ FM 95 จุด DJI อะไรเงี้ย นี่ ใช่เอามันสิถือสายไฟกูเนี่ย
ซ้ำกูอันซ้ำกูขั้นเขียวมึงกันติ ไอเอาทหารเกณฑ์มาจาก เอาทหารเกณฑ์อยู่ค่ายไม่20กว่านาย มั่งเลยเขามั่งเล่าเลยเขาในเราเนี่ยขนแบกสอบเอาสอบไปตรงไทยเลย
ไอ้เอาเงินไปกูนำเลย
กำลังมากำลังมาเอาอีกแค่อยู่บงหนึ่ง ก็ได้มันฟิวมาก
เอาแค่นี้มีหน่อย มึงไปสืบราชการลับด้วย
เขาเอ่นว่า ผู้ติดตามเนี่ย กูอยู่ใส่ต้องการความช่วยเหลืออย่างว่าไปเลย
ของแก่ สายสืบตัวนี้
สิตายน้ำบางทีนักประดาน้ำมากหมดแล้วมึงเตรียมการมารับกู ไปงุ่มปลาอยู่ตอนเปล่าบางทีไปตึกแหซุ่มบางที มันต้องไปซุ่มหมองเลย
เอ๊ะ
พ่อใหญ่หนึ่ง สมั
นี่เนี่ยมาแล้วมาแล้วเบรกดีมาแล้ว <laughs> มาแล้ว
ยเรียนอยู่ โอ้กูบ่เว้าดอกว่าฟังกูนี่
ฟังดู ครับเกี่ยมไหมฮะเกี่ยม
บัดนี้ พ่อเขาจับได้แล้วบัดนี้
ก็จะไปซื้อลูกชิ้น
มือเรารับยศเนี่ยคนทั้งตลาดเนี่ยงงเลยอะ ว่าแม่งเป็นไปได้ยังไง หอดบ่คือหน่อยเนาะ คือยังกูประมาณคือหม้องใด
เออมันคือดี
นั่นแหละ นี่ใกล้ได้นี่ตัดผมแล้วนี่ ไปยังกูตัดผมสั้นทั้งที่แต่ก่อนนี่ผมยาวตกปลามัน
ตะกี้ปลอมตัวมา
ฮะ
ปลอมตัวว่ะตะกี้
บ่ได้ปลอมหน่อยตั้งมักจังซั่น
โอ้ยนี่ เป็นคือไอ้จอนนี่มือปะจอนนี่มือปราบตัวนี้
แบบเดียวกันเลย
ไอ้ดอกจะว่างจิตตัวเนาะ
โมเมนเป็นเลยได้อยู่นี่เป็นคือเลยอยู่
เนี่ย
จอนนี่มือปราบก็เรียนมาหมองเดียวกันกับกูนี่แหละ
เอ๊ะ เราเป็นรุ่นพี่บ่เพิ่นเป็นรุ่นพี่
นั่นพี่ คำถามหมดยากันเลยเล่น
คืออีกท่านยากปะ ของลูกศิษย์เนาะนะ
บอกกูดีๆก็ได้ดอก
ศิษย์
กูย่างดอก
นี่ครับผมมีอย่างไรครับ ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมอีสานส้มแข่วครับผม อย่าลืมครับอีสานส้มแข่ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ